นี่วันนี้พี่นิยามานั่งรถไฟค่ะ ไปสาวไปกับสาว <laughs> เอาสาวนั่งรถไปด้วย โอ้ย <laughs> นิวเยีย บ๊ายบาย เออ โอ้โห โอ้โห มันจะถึงกี่รอบเนี่ย
น่าจะสามอ่ะ
เลย <laughs>
ขับรถไปแล้วเว้ยชุกกระชักชุกกระชักชุกกระชัก
เออ
มันเล่นเหมือนจะกวนนะ
เออ พาสาวขึ้นรถด้วยนะ <laughs> เฮ้ย หลายรอบอยู่ นิวเยียร์บีบแต่แล้วนิวเยียร์บีบแต่ หมดเวลาเหรอ
น่าจะหมดเวลาแล้ว
<laughs> หมดรอบแล้ว <laughs>